กลับมาตึงอีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่วงจะขยับเข้าสู่เฟสถัดไปครับ
ใช่ครับ
วอลเฟกแสงเอกแล้วเคาะก่อนครับผมเจนฟอร์เรียบร้อยเข้าหัวนะสุดท้ายกันนำ4ครับ
โอ้เหลือคนเดียวเข้าหัว
The Expendable จบอันดับที่6โนดา
เห็นแล้วครับสำหรับโนด้านะ ตัดมาทางด้านหลังครับ มีเกมโฮมอยู่กัน 3 คนครับ โอ้โหสแนปอีกทีเรียบร้อยครับเอ็กซ์สเตเดียมจบอันดับที่
ร้อยครับ
5 ไปโดยทางด้านของวิกทิมไลท์ครับ
วงนี้จะเป็นตัวกำหนดแล้วครับ ว่าเป็นบุรีรัมย์ที่มีเปอร์เซ็นต์มากพอๆกับ VTR ที่เข้าวงได้ครับ
ใช่ครับ
<coughs> ขอเป็นบุรีรัมย์ได้ไหม
โอ้ชาร์เปอร์
แต่โดยส่วนตัวผมนะผม กลัวมากเลยบ้านเห็ดเนี่ยเวลาโดน option ยัดเนี่ย
ใช่ครับ
VTR ท่านผู้ชมสบายสุดอ่ะผมพูดตรงเลย
สามารถที่จะไหลทางด้านซ้ายมือได้นะวิทยา
ครับ
โอ้โห
ต้องอย่าเสียน็อกเร็วนะฮะ
นี่ครับโนด้าครับ
มี1คิวนะครับ แล้วเป็น1คิวจากคนนี้ครับ โนดะ ขึ้นมาฮะเดินเคลียร์
เอาเลยครับอุ้ยเหมือนจะทิ่มเข้าตรงๆครับแล้วชาร์เปอร์อยู่ด้วยนะตรงนี้ครับบนหลังคาสังกะสีตรงนี้แล้วปีนหินมา
โอ้โหเล่นกล้ามาก
ทีมจากประเทศไทยเหลือ2ทีมนะครับ
มุมนี้ตีน้อยถ้าโดนเห็นเมื่อไหร่ก็มีโอกาสโดนปิดได้เลยนะครับ
ใช่ครับโอ้แล้วซีมอย 15G นี่เขาค่อยๆกระโดดเช็คทีละมุมเลยนะ
ครับ
นี่ครับตีน้อยครับแล้วก็เบลมอสเอง
ครับผม
ดึงสุดเลยฮะ
โอ้ยมุมสูงนี้เช็คหรือเปล่าตีน้อย
อุ้ยเขาไม่เห็น
เฮ้ยแต่เขาเปิดเสียงฝั่งนู้นก่อนครับแบบนี้ตีน้อยน่าจะรู้แล้วว่ามีคนมาแน่นอนครับ
ใช่ใช่ เขาไม่รู้ฮะว่ามีชาร์เปอร์เนียนอยู่ครับ
ใช่ครับ นิ่งพอครับเอาหัน
อุ้ยจะพึ่ง
timing หรือเปล่า ยังไม่ขึ้นนะ บุรีรัมย์ต้องนิ่งให้พอนะครับผม
ใช่ครับ
นี่ไงพอรอให้เป็นนะครับ
ใช่ครับโอ
นี่ไงเปิด้จุดโอ้โห
ย
คอรี่
คอรี่นัดสุดท้าย
เนี่ยอย่างที่ผมบอกอะคือคอรี่มัน เอาจัดเลยครับ
ใช่ครับ
ถ้าตัดคอรี่ได้ ผมว่าบุรีรัมย์น่าจะหวานเจี๊ยบ
นี่ไง แล้วเมื่อสักครู่ชาร์เปอร์ไปเปิดเสียงแล้วครับแบบนี้วิกทิมไลท์เนี่ยได้ยินเสียงแล้วเรียบร้อยนะ
ครับ
ต้องดูครับว่าเกมโฮมจะแจมด้วยหรือเปล่าถ้าเกมโฮมขึ้นเนินเมื่อสักครู่มาทางด้านหลังเนี่ยมีโอกาสจะโดนยิงฟรีนะชาร์เปอร์ครับ
โอ้ตึงมากฮะแล้วขับรถเข้าไปก่อนนะครับทีมมา 15G เอารถเป็นบังเกอร์ไว้มุมนี้เบมอสยิงไม่ได้ฮะ
โอ้แล้วมุม
ค่อยๆแง้มมา
โอ้แต่มุมนี้เนี่ยวิ่งหลบกระสุนยากนะแล้วโนด้า
โนด้าโอ้โหไม่โดนเลยครับ เกิดอะไรขึ้นกับโนด้าฮะตะเปไปดอกนี้คอรี่โอ้ย
สี่ เฮ้ย
โอ้ยตีน้อย
ตัวมาโดยตีน้อยเหมือนกัน
นี่ไงคอรี่เหรอ
โอ้โห มี misplay ให้เห็นครับสำหรับคอรี่
โอ้โหแต่ระเบิดลูกนี้ครับมาลงแหล่งพอดีนะแล้วไฟเผาแต่ว่าไม่ถึงครับ
อุ้ย
ปั๊มก่อนได้ครับตีน้อยเพราะว่าวงมันช้าครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วหยอดแกดเจ็ตมาอย่างรัวๆครับตรงนี้
ชาร์เปอร์เฉียด2เกมมากๆโอ้ยเดินเคลียร์เลยเหลือเชื่อ
เฮ้ยโดนยิง
โดดแบบนี้ตี
โอ้โห
ข้างหลังอ้าว
น้อยโอ้โห
เรียบร้อย คิดว่าแลมโบ้
โคตรโหดกระโดดยิง
โอ้โห
บุรีรัมย์ ได้ลุ้นอยู่นะ
ใช่ครับ ต้องดูครับว่าเกมโฮมกับวิกทิมเนี่ยจะตัดกันก่อนหรือเปล่าแต่มุมนี้จริงๆต้องตัดกันก่อนนะ
บุรีรัมย์
นี่
แล้วนี่ครับ
ว่ะ
ไง
ตัดไปแล้ว
บุรีรัมย์
สวย
เรียบร้อย
ว่ะ
สวยครับบุรีรัมย์แบบนี้หวานเจี๊ยบนะ
บุรีรัมย์ว่ะ บุรีรัมย์
เอาครับ3007จะตัดทางด้านของ VTR ได้สักตัวหรือเปล่าอันนี้จะเป็นผลดีกับบุรีรัมย์นะแต่ว่าระเบิดลูกนี้ลอยไปแล้วครับแล้วโดนหรือเปล่าอุ้ยสวยจัดๆนะแต่ว่าเข้าไปแค่27ครับเพราะว่ามันเลยไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
3 3
เดี๋ยวดี
ผลดีครับแบบนี้เป็นผลดีครับผม
1 โอ้คานผ่านขอนไม้มันจะ โอ้สไลด์ขึ้นมาเลย507เหลือเชื่อ
เฮ้ยมุมนี้
โอ้ยได้อยู่เล่นได้อยู่ แล้วคานมาเท็ดดี้ผมว่าบุรีรัมย์รอรวบละ
โอ้โหมุมนี้
บุรีรัมย์รอรวบแล้วฮะแบบนี้
ยังไง มุมของ3007ก็เปิดกับ VTR ครับแบบนี้
เอ้าปล่อย
แล้วเปิดซ้ายเป็นบุรีรัมย์ยิง เห็น
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับแบบนี้เท่ากับว่าทางด้านของเกมโฮมปล่อยให้ชนก่อนนะ
บุรีรัมย์ไม่เห็น เฮ้ยโอ้โหมันมีขอนไม้อยู่ใกล้
โอ
นี่ไงมัน้มีขอนตออยู่เนี่ยที่โดนตัดไปนะท่านผู้ชม
ย
คนแท็กซี่เห็นเหอะ
ไม่เห็นนะดิ
เห็นแล้ว
ยัง
ไม่เห็นสักทีล่ะ
แล้ววงบีบ
โอ้ตา
เอาแล้ววงบีบเรียบร้อยครับแต่ว่าตรงนี้นี่ไงโนด้าเปิดไปก่อนครับผมเป็นเจนฟอร์นะ
แล้วเรียบร้อยเฮ้ยเปิดได้หนึ่ง
เอาละ
โนด้าลงไป
เอาละ
2คนจะต้านทานอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
จะต้านทานอยู่หรือเปล่าแต่ว่ามีสโมองเข้ามาติดตรงนี้แล้วครับสำหรับเท็ดดี้เข้ามาชิดแล้วไป
เฮ้ย โอ้
โอ้ย
เรียบร้อย
ย
สอง
บุรีรัมย์กันเลยได้ไก่บุรีรัมย์เรียบร้อย
เฮ้ยหนึ่ง เรียบร้อย
เรียบร้อยบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ด
อีสปอ
อีสปอร์ต
ร์ต go
ทีมไทยเขามาแล้วดิ
โอ้โห มาจนได้ครับผมโอ้โห ตอนแรกคิดว่าวันนี้จะยังไม่เอามาเลยเป็นไง
โอ้โห
ของจริง โอ้ยตื่นเต้นจัดๆเลยนะผมบอกเลย
คือมันตื่นเต้นเพราะว่าเหลือคน
ช็อตนี้
<laughs> เหลือคนเดียวนี่แหละค่อยๆเดินมาคือเท็ดดี้
เท็ดดี้อะตัวเท็ดดี้อะผมเสียว
คือไม่
ถ้าเขาชิดได้แล้วเขาเปิดได้หนึ่งผมว่าเกมเปลี่ยน
ใช่
ยังดีที่คอนเนซี่บ้านเมื่อกี้
ใช่
โอ้โหสะบัดแบบสุดๆ
มันเป็น
มาแล้วครับผมไก่แรกของประเทศไทยเรานะครับผมมาจาก Buriram United Esports นะ
โอ้โหชื่นใจ
คิวไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่ว่ามีไก่ติดไม้ติดมือ
นะ เอาจริงๆนะ
ถือว่าดี
สมมติถ้าตัด
เกมนี้นะ
เน็ตเวิร์บอกพักแป๊บเน็ตเวิร์บอกพักแป๊บไม่ไหวเหมือนกัน
แล้ว
มาต่อเนื่องเลยแหลกแป๊บ
แรงแบบ เอาเลยครับตรงนี้
โอ้รั่วเลย
โอ้โหแล้วนี่ครับยิงกันไม่พักก็โลนอนไม่ได้คอรี่นะใจกูล้อไม่ได้เทคทายครับเลนไปตัดด้านของใจกูล้อแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยแล้วเลนครับไปได้ด้านของเจมเหมือนกันโอ้โหแล้วยิงมาแก๊กแก๊กแก๊กเลยมุมนี้กูมครับมันกระสุนหมด
ยังไป ต่อได้
ลูกนี้
เฮ้ยโอ้ย
โอ้เป็นแฟดนะ
ถ้าเป็นระเบิดเมื่อกี้ไบอันอาจจะไปเหมือนกันนะเพราะว่าเลือดแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นเองครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับสองคนของทีมบิดจะยื้อได้หรือเปล่าแถวดาวสองเหมือนกันแล้วขึ้นมาปาดโดยเจเยอร์ตะเบตัวไกลลากติดหัวฮานซี่เก็บนูลินแล้วโดนเคอมาสุดท้ายเป็นเดเทจบไปก่อนอันดับที่9แอสเทลดาวยื้ออยู่แข็งอยู่แต่ไปโดนทางด้านของไบรอันตัดมาสุดท้ายโมโลทอฟที่ทิ้งไว้
โอ้โห โอ้โหโอ้โหติดหัวด้วย โอ้โห เอา เรียบ เหยียบไฟ
โดนไฟ
ใช่ครับแล้วกูมาเรียบร้อยเลยเหมือนกันครับผมเป็นทีมบิดนะฮะตามออกไปติดๆแล้วก็แอตแทกออราว
แล้วเฮ้ยเกมโฮมเปิดได้หนึ่งครับที่คัตติ้งทางด้านของกิก้ามูคาวน็อกดาวน์ไปก่อน
ระเบิดลอดขามาคอตนิววิ่งเข้าสโมกนี่ไงผมโดนสวนหน่อย
โลนอน นี่ไงเอาคืน ระเบิดแม่นหรอตรงนี้ครับแล้วเอา
อุ้ยอุ้ย
ขายเม็ดเดียว
เฮ้ยปาชิงมั่งอ่ะ ยังไงครับ
ได้เปล่า
โอ้ดู skill
ยังครับอูแล้วเหลือคนเดียวฮะ ฟิลลี่
โอ้แล้วก็ดู
โดนเลาะ
โดนอ้อมมาก่อนแมวไปได้เจ็กซี่แล้วระเบิดไปยังไม่ได้ทันระวังทางด้านซ้ายเปิดขึ้นมาแล้วโดนสวน
โอ้ย
เฮ้ย
ไปเรียบร้อยเป็นดินซ้ายได้ดิกติ้งแล้วเก็บงานไหมยังเก็บงานไม่ได้ครับผมโอ้
อ๋อ
เฮ้ย
แล้วกิก้ามูขาวนี่น็อกครั้งแรกเหมือนกันอ่ะแล้วโลนอนโดนปิดงานไปปั๊มยาทันหรือเปล่าโดนสองทางแบบนี้ไม่ทันครับ
ปั๊มทัน เอาฮะ
เรียบร้อย
ผม
ท่านผู้ชมครับผมที่น่าจับตามองคือบุรีรัมย์3คนที่มีตัวคานเล่นแล้วปิดวงซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ ถูกต้องครับผม
เฮ้ยเชียร์บุรีรัมย์มาตอนนี้
หรือว่าผมไม่พูดดีกว่า
ตีน้อย ตีน้อย
ผมไม่พูดดีกว่าผมไม่พูด
ผมไม่พูดดีกว่า
เหมือนกันโดน
ใช่ใช่
ทัวร์ลงมาปุ๊บมาแล้วแจ้งเตือน1
อ๋อ
report คุณแล้ว1เดี๋ยวชื่อ
อ่ะ ขายได้ไก่ก็ได้ไปแต่ว่าเพจเราต้องรอดนะ
เออนะ ครับผม แล้วโดนเคาะมาจากทางด้านหลังครับก้อนนูครับไปได้หน้าของเจ็กซี่ครับ ออกจากเกมไปก่อนนะตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
โอ้10 คิวเข้าไปแล้วครับเกมโฮม แล้ววงดีดบุรีรัมย์ครับผม
ครับผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้
เอาละครับ
หรือว่า
หรือว่า
อันหรือ ยิง สุด
ยังไม่ได้
ยอด
สแนปอีกที
โนด้าเรียบร้อยครับผมได้แฮนซี่ไปก่อนฮะเปิดน็อกดาวน์แรกมาทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะครับบุรีรัมย์
มาดิฮะ ของจริงครับผม
โอ้โหแล้วเขาเหลือ3ผู้เล่นอีกแล้วนะบุรีรัมย์เนี่ย3ผู้เล่นทุกเกมจริงๆครับ
เสียใครไปนะ
pattern เดิม pattern เดิม
เสียโคนันซี่เกมที่ได้แชมป์เสียเอ็ดดี้
โคเนซี่ ถูกต้อง
เอ็ดดี้ใช่ครับ
เกมที่อยู่กลางวงเสียโนวาด้า
แต่
ต้องมีสังเวยนะ
สังเวยอ่ะ
ใช่แต่ต้องรอดูนะว่าตีน้อยจะแจมใคร
ใช่ครับ หรือว่าตีน้อยจะกินไก่ไปเลย
เอาเป็นไม่ได้นะเป็นไม่
เฮ้ย
เป็นไปได้
ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเนียนอยู่
นะเพราะว่าดูจาก position เนี่ยเขาบวกกันแล้วนะแล้วเกมโอ้นี่ไงเหลือคนเดียวด้วย
นี่อ่ะ โอ้กอดแมวฮะ
คอมโบกับโนด้าครับส่ง3007ออกจากการหายไปก่อนครับเกมโฮมหายไปอีกหนึ่ง
แต่กอดแมวนี่เพิ่งกลับมาเล่นนะผมบอกให้
น้องไปไหนมาครับ
พักมา
ยาวเลยเหรอ
อย่าเพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณไม่เกินอาทิตย์มั้งอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อช่วงที่เปิดกล่องพอดีใช่ไหม
ช่วงเปิดกล่องกลับมานะที่ดูทีมน้องเขา
โอ้ตะโกนบ้านแตกเลยนะเปิดกล่อง
ครับ
กอซิล่ามาเลยจีจีเอคอนลงมาตีน้อยนี่ยังอยู่เช็คไหม
ไม่เช็ค
ถามจริงรถจอดอยู่หน้าบ้านนะเพื่อน
เอ้ยอย่าขยับ เฮ้ย
ไม่เช็ค ไม่ลดเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่รถตี
อ๋อ
เช็คละ
ไม่น่าหันหลังโฟกัสหลังอยู่เปิดหนึ่งเฮ้ย
ไอ้ตี
เอา
ขาติด
ไอ้ตี
เฮ้ย
เอาว่ะไอ้น้อง
สะดุดตรณีประตู
โอ้โหเกือบ
โอ้โห
หน้ามันเหวอเมื่อกี้เก็บทรงอยู่
ล็อก
แต่เมื่อกี้คือใจสั่นเลยนะ ขาติดขอบกำแพงไม่ได้ลุกอยู่
ขาติด โห
ขออภัยด้วยเมื่อกี้ไอมาเลย
ติดอะไรวะติดอะไรวะอ๋อขาติดไอ้นี่กำแพง
ขาติด โอ้โห
โอ้โหดีนะ
เอาว่ะตรงนี้
เอาวะ3111
แต่ว่าเปิดเสียงไปแล้วที่ตีน้อยแล้วบุรีรัมย์จะเดินเคลียร์ทางด้านของ E365 แล้วขาเหมือนกันโอ้โห
โอ้ขาแต กเลยตรงนี้
เฮ้ยเอา
เอาเลยครับ3-1-1แบบนี้บุรีรัมย์2ไก่เท่าฟิลลี่
BRU BRU เอา BRU
ออกตัวไปเลยแล้วกันว่ามาแน่
ผมมาแน่อย่างไรก็มา
มาแน่
3-1-1ไม่พลาดหรอกครับผมบอกให้น้องๆ
ใช่ครับ อืม
โอ้แต่ถ้าไม่มานี่พวกคุณโดนถล่มจริงนะ
ไม่มีทาง
โอ้โหมายังไงก็มาผมพูดเลย
ยังไงก็มาผมพูดเลย
3-1-1
ใช่
ถ้าไม่พลาดเองยังไงก็มาบอกให้
เออ
โอ้
เพราะผมมั่นใจว่าเขา1ไง 1-1 อ่ะ วงสุดท้ายไปที่ ตีน้อย แต่ตีน้อยได้
โอ้แต่คือถ้าเกมโฮมเข้ายังไงก็ต้องเจอตีน้อย
แต่ถ้าหมูเตรียมผมเปิด2ตีน้อยขึ้นมายิง1แล้วตีน้อยกลับไปสะบัดใส่เรียบร้อย
อ่า
แต่ยังไงก็มาถ้าไม่มาก็โกงนะผมบอกให้
บันเทิง
ยังไงก็มา
ยังไงก็มา
100%
ยังไงก็มา
อืมครับผมจะไม่พูดแล้วกัน
โอ้โห
ผมไม่ต้องพูดหรอกคุณอะ
ผม confirm ให้
ตีน้อยอ่ะแชมป์ 100%
คือทีมไทยอ่ะหนึ่งในทีมไทยแน่นอน
โอ้
ไม่ผมบุรีรัมย์เลย
บุรีรัมย์เลยนะ
นี่ไง
โอ้
โห
เช็ค
ผมว่าอย่างนี้ยากแล้วครับสำหรับตีน้อย
ไฟ นี่ไงหลบไฟได้
อุ้ย
เรียบร้อยครับ
โดดออก ทัน
นอนต่อ
ปั๊มทันครับ
แล้วพอไฟจางโดดกลับเข้าไป
เออ
เออ ให้รู้ว่าไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่
เขาเรียกว่าล้อหลอกเล่นจิตวิทยา
รอหรอกถูกต้องแต่นี่ไง
นี่ไง
อ่ะ
กลางกระบาลตีน้อยแต่ถือว่า ลากมาได้โคตรสุดเลย
<laughs> ขากบาลเฮ้ยแต่ล่างมาสุดแล้วน้อง
สุด
เออ
ชาย
โคตร
ครับ
ตรงนี้เองทำดีสุดแล้วน้องพี่ให้กำลังใจต่อไปนะ
โคตร
ตรงนี้
อืม
3-1ไม่ถือว่าลุมเตรียมพริก
โอ้โหเปิดมาอย่างนี้ครับ
มะนาวหัวหอม
โอ้ครบเลยนะ
เลือด
ตะไคร้
ต้มยำครบเลย
เอามายำ
ไม่ให้แต้ม
เรียบร้อยท่านผู้ชมครับขอพบกัน
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตมาแล้วครับผมแม่ใครไปบอกว่าเขาหมดไฟเอ้ยหมดนะหมดยุคจากหมด
Buriram United Esports
เออ
นี้
มาดิโชว์เลย
เขามาแล้ว
โอ้โหนี่ครับ
เขามาแล้ว
นี่ครับ
บุรีรัมย์ครับผม
ครับผม
สองไก่ฮะ
สองไก่ครับฟู
เท่ากันกับ ฟิลลี่
รี่พรุ่งนี้ลุ้นกันมัน
เอ
ถูกต้องครับ
อ
ผมบอกให้มาดิ
ผม แต่ถามว่าทีมที่ไม่มีไก่เลยยังได้ลุ้นไหมยังได้ลุ้น
ยังได้
อย่างได้
เพราะว่า
ลุ้นอยู่เพราะว่า
ลุ้น
2ไก่เนี่ยถือว่าไม่ยาก
6 เกม ใช่ใช่
นะครับผมพรุ่งนี้ก็
อืม
ยังเหลือพรุ่งนี้อีก1วันนะแล้วจะพอจบพรุ่งนี้เนี่ยจะสรุปเลยนะของแชมป์วีคที่1นั่นเองครับ
ใช่ครับผม เดี๋ยวเรามาดู MVP ครับผมไม่น่าพลาดนะสำหรับทางด้านของเจ้าปื้มหรือเปล่าโนด้า
น่าจะใช่นะ อืม